สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับ้มาอีกครั้งกับช่วง
WatchWhy Channel เย
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
มากับน้องๆ BUS because of you I shine
ใช่ กับ unit ครั้งแรก
Unit BUS 5
BUS5 เลิก
แค่ไหนแค่นั้น คน no matter what
เป็นไร แต่มึงตั้งแต่เห็นว่า 5 คนเป็น 5 คนนี้ ฉันจินตนาการถึงเพลงประมาณหนึ่งนะ
จริง
แต่จริงๆปะ5คนนี้เป็น 5 คนที่ครบเครื่องทุกด้าน
vocal
มีหมด
rap
แรป dance ก็มี
เออ
ยังไงวะ ก็เลยตื่นเต้นนิดนึง
เธอ
กับเพลงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเพลง unit แรกของเจ้า BUS ของเราเนี่ย
ใช่จะเป็นยังไงเออ
จะเป็นเพลงแนวไหนยังไงนะคะแต่ก่อนที่จะไปฟังกันก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก membership ด้วยนะครับ
เอใช่ครับ
ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน
Playlist Exclusive for Member ค่ะ
playlist exclusive for member จ้ะและยังมีปุ่ม super thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วจ้าไปตื่นเต้น
ไป ไปดูกันเลยค่ะ
ฟังช้ากว่าเขามากมายนะคะทุกคน อุ๊ย มาคริสเริ่มเหรอ
โอ้โห5 นาทีกว่า
แค่ยังได้มีเธอข้างกาย
อู้ เพลงช้า
จะให้ฉันนั้นเป็นอะไร
เหรอ
ก็ยอม
เฮ้ยเพลงมีความแบบ 90 มาก ว้าย มึงเพลงมีความ
ว้าย
90 มาก
โอ้
โอ้จัง Dance Audition ว่ะ
อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งหวั
เจ้าฉัน
ง
Oh my god
อย่าเพิ่งฝันถึงวันของเรา
หน่อยน่ารักมาก
คริสหล่อ คริสดีอะ
อย่าเพิ่งห่วง เธอบอกฉัน อย่า
โอ้
เฮ้ย
เพิ่งทำให้ลำบากใจ
ย
อย่ารีบร้อน
เฮ้ยน่ารัก
อย่าวุ่นวาย
story มา audition
อยู่ด้วยกันเป็นความสบายของเธอ
นะคะ
อย่าเรียกร้อง ให้มาเจอ
เพลงพอนะเนี่ย
ก็ช่วงนี้เธอไม่ค่อยมี
เออ
น้องมาร์คเป็นพระเอก MV นางเป็นตัวหลัก
เวลา ยิ่งฉันพยายามสักเท่าไรแต่ก็เหมือนว่ายิ่งไกล
เอ้ยน้องน่ารัก
ขึ้นทุกที
โอ้ยมองเธอตลอด
เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งที่แสนดีในตอนนี้เธอบอกฉันต้องเข้าใจ
น่ารัก
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้
เพลง
น
โอ
ดีอ่ะ
บอกตัวเองทุกวันฉันห้ามเอาแต่ใจ
้
คอยเตือนให้ได้รู้
โอ้
ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลก็ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
เปิดอ่ะน่ารัก
No matter what, no matter what, no matter what
หลุดไปเลยจ้ะเจอสายตาเขาเข้าไป
ยังมีความหมายสิ่งที่ฉันได้ทำไม่ไปบอกกันนาทีพอแต่ก็เหมือนมันไม่ไกล คิดเองว่าฉันสำคัญจนไม่แค่อยู่ไปวันวันแล้วที่ทำไงอีก But I still believe in it ก็หมดทั้งใจอยู่ที่เธอ Do you miss me และตอนนี้เธอก็รอเธอเข้ามาอาจจะแค่ในบางทีและในหัวใจทั้งหมดที่ฉันมีแค่อยากจะมองตาบอกว่าเธอ
โอ้ย
น้องชาแบบสวยมาก
ฉันแสนดี เธอได้แค่ทักทายไป
เออ
แค่ที่จะรู้ว่าเธอเป็นไงไม่ได้จะวุ่นวายเพราะฉันต้องเข้าใจใช่ไหม จะให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น
โอ้ยเพลงดีอ่ะ
เออ
ตัวเองทุกวัน ฉันหามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลก็ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
เออ
Let's make it done ถึงซ้ำที่รู้จะเป็นประจำแต่ใจมันยังไม่ปิดมันเป็นโรคที่ชอบโดนกระทำจะให้แค่เป็นเสมือนไม่เห็นยังคงหวังในแต่ละวันสุดท้ายก็พังอีกเดี๋ยวจะลงไปเล่นอีกเพราะฉันเป็นคนโง่ที่มันเลยสนิท
โอ้
ว้าว
รู้ทั้งรู้ที่กระทางที่ผิดให้ชีวิตของฉันหมดทั้งใจที่จะรู้ยังไงมันก็ไม่มีสิทธิ์มากแค่ไหนก็ได้คนสนิทสุดในใจที่เปิดมันก็คงไม่ปิดอยากบอกให้เธอฟังให้เข้าใจถึงสุดท้ายจะเป็นยังไงฉันไม่อยากให้เธอจากไป เธอให้ได้แค่ไหน
สู้
ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันหามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้
โอ้ย
ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลก็ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไร
เออ
เป็นการกลับมาเจอกันที่ว่า
ก็ยอม No matter what, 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 no matter what ใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
โอ้
เพลงดีมาก
ย โอ
จบเร็ว้มาก
ย
ให้ได้แค่ไหน
เออ
แล้วเต้นฉ่ำมาก
ได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวัน ฉันหามเอาแต่ใจ ก็ให้เตือน
ฉันชอบเพลงประมาณนี้มากเลยอะ
เออ
ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้มีเธอข้างกายจะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม No matter what
โอ้โหพี่จินหล่อมาก
โอ้ ยโอ้ยพวกเรามาครับ
No matter what No matter what.
วู้
BUS5
เป็นเพลงที่เหมาะกับ unit เนาะ เพราะว่าแบบคิดภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเพลงนี้เป็น12คนแบ่งท่อนกันยังไง
จริง ใจ เธอดีมาก
มึงเพลงดีมากเพลง mass แน่เพลง mass แน่
มีกลิ่นอายแบบ90 แบบ
จริงดนตรีแรกขึ้นมาคือใช่
เแล้วเรื่องราวก็คือ oh my god
เรื่องราวย่อยง่ายมาก แล้วรู้สึกว่าเหมาะกับเด็กๆด้วย
เนาะ
story ที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่น้องผ่านมาด้วยเนาะ
ใช่
แล้วรู้สึกว่ามันเก๋ดีกับการที่แบบเส้นทางออดิชั่นของเขามันเป็นเรื่องของการ dance ก็ยังนั่งคิดอยู่แบบเพลงมันขึ้นมาตอนแรกว่าเป็นเพลงช้าใช่ไหมนั่ง แล้ว main dance ทำไงวะมีทั้งฮาร์ททั้งมูจ่างที่หรอกปะแบบเฮ้ยอ๋อแต่พอมันเอามา
ก็เต้นฉ่ำ
blend in ในเรื่องราวของเส้นเรื่องของ
เออ
MV แล้วก็เป็น part ที่แบบว่าเพลงช้าแต่มันมี groove
มีกลุ่มแล้วก็เต้นแบบว่า
แล้วได้เต้นแล้วมันเต้นแล้ว
ท่าทางอ่ะเข้ากับเพลงสุดๆทุกคนเต้นแข็งแรงมากทุกคนตอนท้าย
ถ้ามันล็อกเป๊ะอย่างนี้เลยเนาะ
MV ที่เป็นแบบว่าทุกคนมายืนห้าคนแล้วเต้นอ่ะเต้นแข็งแรงมากเต้นสับเต้นฉ่ำมาก
ชอบมาก นี่รู้สึกว่าพอด้วยความที่ MV มันมี story ที่แข็งมากๆมันอาจจะทำให้
ใช่
airtime การแบ่งมันอาจจะมีปัญหานิดนึง
อ่าจริง
อาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าเลือกตัวละครมาเล่าเนาะ
ใช่
ซึ่งพอเป็นเจ้ามาคริสซึ่งแบบอาจเราก็ตีเป็นพระเอก MV
ใช่
แล้วก็มีเจ้าน้องชาของเราเนาะมาเป็นแบบว่า
นางเอก MV เออ
นางเอก MV เพราะฉะนั้นคือ story ของสองคนนี้มันอาจจะเยอะ
ใช่
นิดนึงแต่ว่าพอมันเป็น
จริง
part แบบคิดว่าพอ on stage น่าจะมีท่อนของทุกคนที่ดีมากๆนะคะเพราะว่า
ใช่ใช่เพราะว่าก็มีท่อนร้องของทุกๆคนแล้วก็ท่อนแรปเราก็สามารถแยกได้ว่าอันไหนเป็นท่อนของจินวุกอันไหนเป็นท่อนของน้องจังทีอะไรเงี้ยเนาะเออแต่แบบอย่างที่พี่อ้อมบอกว่าคือพอตัวเพลงอ่ะเขาตั้งใจทำมาให้มันเป็น
มีแค่ 5คน ใช่ ถูก
story มันเป็นเรื่องราวใน MV อ่ะมันก็ต้องมีแบบตัวดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ถูกซึ่งถือว่าเขาเป็นอินมาเป็นกลุ่มแก๊งที่ดีนะ
เออ แล้วเป็นแก๊งที่มาออดิชั่นด้วยกัน
เนาะ นี่รู้สึกว่าแบบพอเขา flashback ไปว่าเขาเคยมีความทรงจำร่วมกันหรืออะไรคือมันย่อยง่ายดีกับ
เออ กลับมาเจอกันที่ออดิชั่น
กลับมาเจอกันเป็นการแข่งขันกันซะแล้ว
และตอน สุดท้ายทุกคนถูกเรียกหมดแต่ว่ามาร์คริสของเรายังยืนอยู่แถวหลัง
ยังอยู่ตรงนั้นก็ให้ไปจินตนาการกันตัวเองว่าสุดท้ายน้องจะ pass หรือไม่
เออ
pass นะคะซึ่งแบบเฮ้ยชอบนะคือเรารู้สึกว่าตลาด
ใช่
T-pop เพลงแบบนี้จะ mass ง่ายอันนี้อาจจะความรู้สึกส่วนตัวนิดนึงพื้นฐานพี่อ้อมเป็นคนชอบเพลงประมาณนี้
แมส อ่า
มากกว่าเพลงหูแตกอ่ะเลยรู้สึกว่าแบบเพลงแบบนี้มันฟังได้บ่อยแล้วก็คือด้วยความที่ story มันเป็นเส้นประมาณอย่างเงี้ยคือเพลงไทยถ้ามันจะ
มัน
mass นะหนึ่งคือไม่คลั่งรักไปเลยคือมันต้องอกหัก
จริง
เรารู้สึกว่าเส้นประมาณเนี้ยอ่ะ mass คือชอบเรารู้สึกว่าเสียงมันได้
เออมันก็ dance แบบไม่มีเหตุผล
ใช่ คือแบบเป็นเพลงช้าที่ได้มี
ได้โยกโยกอ่ะ
ได้โยก
แล้วรู้สึกว่ามันจะต้องไหมแล้วแบบว่าเปิดในงานเปิดในคอนเสิร์ตก็จะแบบมีโยกแค่
เตรียมเลย Gotcha Pop พี่เต้ย
โอ้ย
week หน้า stage มาแน่นะคะ ฉันคาดหวังแล้วว่าฉันจะได้โชว์ได้ดูโชว์สดของเพลงนี้แน่ๆเลย
ใช่ ถูกต้องโอ้ยตื่นเต้น
รู้สึกว่าต้องดีมากก็เลยแบบคาดหวังล่วงหน้าไปแล้วพอรู้สึกว่าหนึ่งคือพอ BUS มันมี member เยอะๆอ่ะมันก็จะเนาะ
มีหลากหลายในการหยิบ
ใช่
หยิบจับมา
ส่วนผสม
mix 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 อะไรอย่างเงี้ย
ฉันแอบชอบ เห็นหน้าหนังปุ๊บก็คือซื้อเลย
จริง
รู้สึกว่าแบบเป็น BUS5 กลุ่มนี้ก็คือแบบซื้อเลย
ขนลุก
ซื้อเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่รู้กันเนาะเดี๋ยว BUS7
BUS7เดือน
รอ
มิถุนา
มิถุนาเดี๋ยวรอว่า
ตื่นเต้นรอแล้ว
ยังไงเออยังไงคาดหวังยากเหมือนกันนะกลุ่มนั้น เพราะว่าวาไรตี้เหมือนกัน
เนาะอยากรู้เลยว่าเขาจะปรุงยังไงเพื่อที่จะมาเสิร์ฟเราถูกไหม
ถูกก็
อันนี้ก็คือหวังซาไปแล้ว
ใช่ เพลงกำลังดีนะนี่แบบเป็นกำลังใจให้น้องๆมากๆนะคะ
ชอบมากค่ะ
ใช่แฟนๆ คนไหนที่แบบตาม support เด็กๆทั้ง 12 คนก็คือฝาก support ทุกๆ unit ด้วย
ใช่ค่ะ
ทุกคนต้องปรับตัวไปด้วยกันเพราะว่ายงให้ยองเขามาในโมเดล
เออ
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ ทุกคนไม่ต้องเครียดว่าแบบเฮ้ยเขาจะแยกกันตลอดไปคือหนูไม่ใช่
เดี๋ยวเขาก็มา
เดี๋ยวเขาก็กลับมารวมตัวกันเพลง unit มันตอบรับกับการรับงานในอนาคตได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคือการที่เรามี unit หรือมีเพลงขึ้นมาใหม่ๆ
อาจจะได้ support น้องไปเรื่อย
เออ มันทำให้วงมันดูมีความหลาก
หลากหลาย
เลือกรับงานได้หลากหลายสไตล์มากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็แบบเพลงเนี้ยถ้าจะให้ไปอยู่กับบอส BUS12มันคิดไม่ออกจริงทุกคน ประมาณนี้กำลังดี เพลงดีมากนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกภาคส่วนเลยแล้วก็น้องๆด้วย
ใช่ค่ะ
นะมีโอกาสได้ร่วมงานกันด้วยนะคะ รู้สึกแบบเด็กน่ารักมากจริง
เออ
ทีมงานก็คือแบบว่ามึงน้องน่ารักน้องน่ารักมากอะไรอย่างงี้เออ แบบทำอีเวนต์แล้วก็คือได้ใช้น้องไปจากอีไวด้วยนะคะ ก็คือจะจอยกัน รู้สึกว่าแบบเออดีใจกับความสำเร็จของน้องในทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนาะเตรียม support BUS ไปด้วยกันนานๆนะจ๊ะใครไป Gotcha Pop ก็ทักได้
เจอกันค่ะ
ออมเตยออมเตยจำหน้าไว้
เจอกันค่ะ
เจอหน้าปุ๊บตะโกนมาได้เลย
เออ
ไป support BUS ด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย